โอ้ย เกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกินไป เอาฟอร์เรนเอาฟอร์เรน เอาไอวอล สั่งสีนี้แล้วกัน เฮ้ย เป็นดวงยินเยี่ยมเวยคนดีไหมอันหนึ่งชิ้น นี่ปลาดอก ลำลำลำ มีเพลงด้วยเฮ้ย เฮ้ยมีเพลงด้วย What the fuck อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกมอะไรวะเนี่ย What the fuck โอ้ย ตั้งไอวอลได้ด้วย ลำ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 ดิ ตั้งไอวอลตั้งไอวอล ป่าดอก อืม อืม ตาย เกมอะไรวะเนี่ย ลำ ตาย ตายดิ ตาย เจอคนไหม โอ้ย กระตุกกระตุก